เฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะเสียงดังถึงหน้าห้องเลย
กินเลรสโคเรียนกิมจิผสมกับรามยอนไงบอกเลยว่าเส้นนุ่มๆเผ็ดๆกับเลกรอบๆโคตรเข้ากันโคตรฟินดู
เออน่ากินว่ะเออ ซื้อมาจากเซเว่นพอดีเลย
เฮ้ยไหนซื้อรสอะไรมาบ้าง
นี่ไงรสโคเรียนกิมจิและ นี่เล่รสไก่ทอดหาดใหญ่นี
เฮ้ย่
ต้องลองต้องลอง โอ้ แผ่นยักษ์
หืมกรอบจริงว่ะรสชาติก็โคตรเหมือนเลยนึกว่ากินอยู่หน้าร้านต้องลองกินกับข้าวเหนียวแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มไก่เลย
น่าบังเอิญเหลือเกินผมซื้อมาด้วย
เฮ้ย
ผมก็มีถ้วยน้ำจิ้มเตรียมให้คุณด้วย
เฮ้ยสุดยอดเลย
บีบไปเลยลงไปลงไปลงข้าวเหนียว
มาลอง เป็นไง
เหมือนเลย ลองอ่ะ เหมือน
อร่อยจริงอร่อยคนทั้งสองรสเลยนะ
ฟินมากนะครับผม ขอลองเนี่ย
อร่อย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง มันเข้ากันแบบว่าเยี่ยม
เจียม
เยี่ยมเลย
มันอร่อยทั้งสองรสชาติเลยฮะ
ที่เรามาในวันนี้นะครับเพราะว่าแผ่นยักษ์
หืมกรอบจริงว่ะรสชาติก็โคตรเหมือนเลยนึกว่ากินอยู่หน้าร้านต้องลองกินกับข้าวเหนียวแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มไก่เลย
น่าบังเอิญเหลือเกินผมซื้อมาด้วย
เฮ้ย
ผมก็มีถ้วยน้ำจิ้มเตรียมให้คุณด้วย
เฮ้ยสุดยอดเลย
บีบไปเลยลงไปลงไปลงข้าวเหนียว
มาลอง เป็นไง
เหมือนเลย ลองอ่ะ เหมือน
อร่อยจริงอร่อยคนทั้งสองรสเลยนะ
ฟินมากนะครับผม ขอลองเนี่ย
อร่อย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง มันเข้ากันแบบว่าเยี่ยม
เจียม
เยี่ยมเลย
มันอร่อยทั้งสองรสชาติเลยฮะ
ที่เรามาในวันนี้นะครับเพราะว่าเราจะมาบอกทุกคนครับว่า
ถ้าทุกคนนะครับอยากมาฟินกับพวกเราแบบนี้ต้องมาร่วมกิจกรรมจับคู่ฟินกินคู่เล X OhmNanon นะครับ
ลุ้นได้มาเจอพวกเราสองคนนะครับผมแบบฟินๆในเล X โอมแน่นอนนะครับ Live Dating จับคู่ฟินกินคู่โอมแน่นอน
ฟินที่1นะครับสะสมยอดซื้อเลรสโคเรียนกิมจิและรสไก่ทอดหาดใหญ่นะครับใน 7-Eleven หรือ 7-Eleven All Online นะครับลุ้นเป็น20 Top Spender
ฟินที่2นะครับผมซื้อเลรสชาติโคเรียนกิมจิและรสชาติไก่ทอดหาดใหญ่นะครับและทำวิดีโอนะครับภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่าจับคู่ฟินกินคู่เลบน TikTok นะครับพร้อมติดแฮชแท็ก นักชิมอาหาร #จับคู่ฟินกินคู่เล #จับคู่ฟินกินคู่เล x OhmNanon นะครับ10 คลิปที่ถูกใจคณะกรรมการมากที่สุดนะครับผมจะได้มาฟินกับพวกเราเหมือนกันเลยครับผม
และอีกหนึ่งความพิเศษนะครับ กับการลุ้นสิทธิ์เข้าชม เล X โอมณนนท์ Live Dating จับคู่ฟินกินคู่โอมณนนท์ผ่านซูมนะครับ เพียงแค่ซื้อเลรสชาติ Korean กิมจิหรือว่ารสชาติไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ และกดลงทะเบียนเป็น 1,000 คนแรกก็รับสิทธิ์ชมไลฟ์ไปเลย
โอกาสที่พวกเราสองคนจะมาจับคู่ฟินแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับผมร่วมสนุกได้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 มิถุนายนนี้ครับ
รีบมาจับคู่ฟินกินคู่เลกับพวกเราเยอะๆนะครับ พวกเรารอเจออยู่นะจ๊ะ
รอทุกคนอยู่นะครับ